สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบกับ หนุ่มมาร์ค Channel นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมสิพา พี่น้องมาเบิ่งตู้ฟักไข่ของผมนะครับมารีวิวตู้ฟักไข่ครับ เฮ็ดจากตู้เย็นนะครับท่านผู้ชม นี่แหละ เบิ่งกันรอบๆแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้ครับ ส่วน หม่องใส่ไข่นะครับผมเฮ็ดเป็น5ชั้นนะครับนี่ผมมีชั้นหนึ่ง ครับ ถือ5ชั้นนี่ถือว่ามันยังน้อยอยู่เด้เพราะว่ามันยังห่างอยู่ มันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันน่าจะอยู่ประมาณนี้ ถือว่าเฮ็ด ผิดพลาดอยู่หน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม น่าอยู่ประมาณนี้ แคบๆประมาณนี้นะครับนะครับตู้นี้นะครับผม จะเลยล่ะ เฮ็ด ใส่ไฟนะครับใส่หลอดไฟอยู่3หลอดนะครับแต่ว่าผมเฮ็ด ต่อขั้วไป4จุดนะครับ4จุดเป็น ของเก็บความร้อนนะครับทางเทิงนี่2หลอดนะครับนี่พิษพัดลมตัวหนึ่งครับ พัดลมตัวหนึ่งแล้วก็ทั้งล่างก็2หลอดด้วยกันพัดลมตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าใส่หลอดเดียวนะครับใส่หลอดเดียว นะครับก็สิมีท่ออยู่นี่นะครับมีท่ออยู่นี่ซึ่งท่อนี้สิ โค้งครับ สีต่อมาหาห้องเก็บความร้อนทางเทิงนะครับท่านผู้ชม ห้องมันสิสอดมาหม่องพัดลมนั่นแหละผมเจาะรูนะครับต่อท่อไว้ พัดลมนี่สิดันนะครับ สิดันเข้าไปในท่อเพื่อสิ ดันลมความร้อนมาปล่อยออกอยู่ห้องทางล่างนะครับ แล้วพัดลมตัวนี้ก็สิดูดอากาศเข้ามานะครับดูดอากาศเข้ามา พร้อมกับ ท่อตัวนี้ครับสิออกมาไล่นี้ครับวันนี้ ความร้อนมันก็สิขึ้นไปข้างเทิงนะครับท่านผู้ชม น้ำ อันนี้เป็นถ้วยน้ำนะครับท่านผู้ชมถ้วยน้ำแล้วก็หลอดไฟอยู่ข้างเทิงนี่แหละ เพื่อสิให้ความชื้นมันได้ หลายนะครับเพราะว่าผม ทดสอบแล้วมัน ความชื้นบ่ถึงนะครับ นี่แหละนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่อันนึงก็เป็นถาดน้ำก็ใส่หลายในจะน้อยนะครับ ใส่หลายในจะน้อยพัดลมพัดลมอันนี้ไหม หลอดไฟนะครับ หลอดไฟข้างบนเป็นห้อง เก็บความร้อนผมใส่ เป็น100 วัตต์นะครับ100 วัตต์เลยเด้ท่านผู้ชมเป็น100 วัตต์เลย2หลอดเลยนะครับ แล้วทั้งล่างครับผมสิใส่เป็น60 วัตต์นะครับท่านผู้ชม60 วัตต์แค่หลอดเดียวพอนะครับ แต่ว่าถ้าความร้อนบ่เต็มที่ผมก็สิใส่เพิ่มอีกหลอดหนึ่งครับแต่ว่าอันนี้ใส่หลอดเดียวก่อนนะครับเพราะว่ามันใกล้กับถาดไข่นะครับ บัดนี้ <coughs> สายวัดอุณหภูมิผมใส่หม่องใดผมก็บ่ได้รู้เลยผมก็เอาวางไว้นี่ก่อนนี่ ครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็บ่ได้ดัดแปลงหยังมากมายนะครับแค่เพิ่มเติมเป็น นี่ครับผม ถาดไข่นะครับนี่ถาดห้องไข่ผมหมด เฮ็ดประมาณนี้แหละ นี่แหละใส่ตะปูตีเลยตะไคร้ ใส่ตะไคร้หน่อยนะครับอัน ตัวนี้ผมเฮ็ดฟักเพื่อฟักนกกระทานะครับท่านผู้ชมนี่ เฮ็ดเป็นลิ้นชักนะนี่ ลิ้นชักนะครับนี่ เฮ็ดเป็นลิ้นชักเลย นี่นะครับนี่ แต่ก็เหลืออีกถ้าผม ที่แรกผมไม่ได้คิดว่าสิเอาไม้ตัวนี้เฮ็ดนะครับถ้า ผมรู้ว่าสิเอาไม้ตัวนี้เฮ็ดผมก็สิเอาความถี่มันประมาณนี้แหละนี่ มันสิได้ ประมาณ7ชั้นนะครับ7ชั้น ประมาณ6ชั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันได้อยู่5ชั้นนี่เหลือชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นี่ครับผมเครื่องควบคุมนะครับผมไปใส่เป็นตัวนี้แหละที่ผมเคยใส่มาตลอดนะครับ แต่ว่ารอบนี้เป็นวันเดฟักจะเทียอะไรนะครับก็สิลองๆไปพร้อมๆกันนะครับนี่ ผมใส่เป็นตัวนี้แหละนะครับนี่ รหัสมันนี่ นี่แหละนะครับ ก็ถือว่าใส่ดีนะครับผมท่านผู้ชม อันนี้เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิความชื้นนะครับ ความชื้น แล้วก็ความร้อนคือกันนะครับในข้างบนนี่นะครับ แล้วผมก็สิต่อปลั๊กไฟตัวนี้เป็น สิพ่วงมาจากปลั๊กน้ำเสานั้นเพื่อสิได้ มีหลายปลั๊กก็เพื่อสิได้ต่อไป ให้นกน้อยนะครับ นี่ครับผม มาเบื้องด้านหลังนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมด้านหลังนะครับผมจะใส่เป็นท่อแบบนี้นะครับเป็นท่อจากนิ้วผมไม่รู้กันนี่ ง่ายเติบอยู่ นะครับ ต่อแล้วก็เจาะแล้วก็ต่อของงอลงไป หาของทั้งล่างครับท่านผู้ชม ส่วนปล่องมันนี่ผมเจาะไว้เพื่อเด้อนี่ผมเจาะไว้เพื่อปล่องอากาศผมเจาะเพื่อเพราะว่ามันอาจสิ มันหลายโพดเดี๋ยวผมสิปิดอยู่ดอกนะครับสิปิดอยู่ มันหลายโพดนะครับ ห้อง อันนี้เป็น ห้องเก็บความร้อนครับประมาณนี้ครับผมนี่ประมาณนี้ ผมก็เจาะเพื่อสิให้มันดูดอากาศ ออกซิเจนเข้าไปนะครับ ดูดอากาศเข้าไป เจาะไป3หูครับแล้วก็ต่อสายไฟเข้าไปนำนะครับ สายควบคุมเนี่ย สายออกจากตัวควบคุมนะครับประมาณนี้ครับผม ด้านหลังก็สิประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชม รอบๆนะครับประมาณนี้แหละบ่มีหยังมากมายกว่านี้ นะครับ โครงไม้ตัวนี้นะครับนี่ เป็นเขาเอ่นว่าไม้นิ้วนะครับไม้นิ้วคู่นิ้วนี่ตัวนี้ อันนี้ผมเอาจาก มันเป็น เป็นแนวใส่อย่างสักอย่างแหละผมเอามา ก็เลยเอามาประกอบ ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านนะครับผ่านอยู่ นะครับ ประมาณนี้ครับพัดลมผมใส่พัดลม ไฟบ้านเลยเด้220 โวลต์เลยเด้ AC นะครับทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวผมสิ เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กให้เบิ่งนี่ครับผมเห็นปลั๊กเนาะบ่ผมบ่เห็นยาวแต่สั้น ปั๊บ นี่ครับผมเสียบปุ๊บ ความร้อนตอนนี้อยู่31นะครับ 31.6 นะครับ ผมตั้งไว้ 37.5 37.5 นี่เพื่อสิทำงานครับถ้า เพื่อที่ให้มันหยุดการทำงาน มาดีฮอด 37.7 นะครับท่านผู้ชม ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม เราก็สิ ทำงานทั้ง พัดลมทั้งหลอดไฟนะครับพร้อมกันนะครับเพราะว่าต่อออกจากเครื่องควบคุมตัวเดียวนะครับนี่ผมจะปิดไปเลยห้องเก็บความร้อน นี่ครับผม ห้องเก็บความร้อนนี่สิได้ดูดสิดันอากาศเข้าไปในท่อนะครับเพื่อสิปล่อยออกมา ปล่องนี่นะครับมาหูนี่เดี๋ยวผมสิ ดูบ้างนะครับ นี่แหละนี่ นะครับมันดันออกมานะครับนี่ นะครับพัดลมตัวนี้ก็ดันออกมากันนะครับ ดูดออกซิเจนข้างล่างนะครับเข้ามา ก็บ่ซ้ำดูดออกเพราะว่าผมสิให้แบบว่ามันดัน ความร้อนขึ้นไปข้างเทิงให้มันทั่วกันนะครับมัน ให้มันร้อนข้างเทิงที่สุดนะครับนี่ แต่มันอาจสิถือบ่ผมบ่รู้ผมก็คิด ไปนะครับก็บ่เป็นหยังนี่ครับผม น้ำเพื่อเพิ่มความชื้นให้ กับตู้กับไข่นะครับใส่หลอด60 วัตต์อาจสิน้อยไป หรือมากไปก็บ่ทันรู้นะครับเพราะว่าบ่ทันได้ลองเอาไข่ใส่นะครับ ก็สิเป็นคลิปต่อไปแหละผมจะเอาไข่ใส่นะครับ เพราะว่าไข่ผมก็ ไข่ก็พร้อมแล้วนะครับนี่ หลายแล้วได้100กว่าหน่วยแล้วนะครับ ผมก็สิเอามาใส่ ทดลองไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ ความร้อนก็ถือว่าขึ้นบ่ซ้ำไวปานใดนะครับนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่เด้ สำหรับภาพรวมนะครับนี่ ถาดน้ำ พัดลม จกเบิ้งเปิดเบิ้งนี่ร้อนอยู่เด้ห้องนี้เพราะว่า100 วัตต์เนาะครับ หลอดไฟ100 วัตต์ ครับประมาณนี้ แต่ว่าที่ ผมย้านแต่ว่าหมู่นี้แล้วมันร้อนแรงมันใกล้หลอดไฟ นะครับ ปกติแต่เก่าผมใส่เป็นหลอด100วัตต์บัดนี้มันร้อนแรงโพดครับผมก็เลยเปลี่ยนนี่แหละข้อหาที่ว่าใส่60วัตต์นะครับเพราะว่ามันสิอยู่ใกล้ไข่นะครับมัน สิเกิดความร้อนแรงโพดนะครับ ก็เลยใส่60วัตต์นะครับ เพื่อสิได้ ให้มันมีความร้อนทั่วถึงกันนะครับเพื่อพัดลมตัวนี้สิเป่าแล้วก็ให้มัน มี ความชื้นนำนะครับนี่ผมใส่ไว้นำใต้หลอดไฟเลยนะครับ ขึ้นมานะครับนี่ประมาณนี้ โอเคเนาะถาดนี้ผมใส่ได้อยู่ประมาณ ผมก็กะไปเลยมันใส่ได้ประมาณ120ถึง150เอ้า50ก็ถือว่าฝืดๆอยู่140 120นี่แหละนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เพราะว่าถาดเก่า <laughs> นี่ถาดเก่านะครับ มันสิหลายโพดผมเลยเฮ็ดใหม่ถาดนี้ผมใส่ได้120ฟองพอดีเลย กำลังพอดีนะครับตัวนี้ก็สิได้ประมาณ140 130 140ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผม สิปิด แล้วก็ มาเบิ่งว่าถ้า เครื่องควบคุมตัวนี้มันตัดนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิมันสิความชื้นเนาะความชื้นมันสิอยู่ ที่เท่าใดนะครับผมสิมาเบิ่งนะครับว่ามัน สิโอเคบ่นะครับแต่ว่าตอนนี้ความชื้นมันโอเคแล้วนะครับโอเคแล้ว เดี๋ยวผมสิตัดต่อไปตอนที่มันตัดนะครับท่านผู้ชมครับผมปิดก่อนนะครับ <coughs> ครับผม ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่ 37.6 แล้วนะครับท่านผู้ชม ไกลแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ความชื้นมาเลย ความชื้นนะครับจะอยู่48นะครับตอนนี้ ถือว่าต่ำนะครับถือว่าต่ำแห้ง ถือว่าต่ำแห้งอยู่ นี่ผมตัดแล้วนะครับ 37.7 แต่ว่าน้ำตัวนี้มันก็อาจจะบ่ตรงกันอาจสิ เคลื่อนอยู่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นรุ่นเดียวกันเนาะนี่ ตัวอันสีดำนี่ครับมันสิได้อยู่36นะครับ แต่ตัวนี้ได้อยู่38แล้วนะครับ แต่ความชื้นนี่น้อยนะครับน้อยแห้งอยู่นะครับน้อยแห้งอยู่ ความชื้นน้อยแห้งนะครับ แล้วผมก็สิปิดตัวนี้แหละบัดนี้สิปิดทั้งหลังหมดเลย ปิดหู นี่สี่หูนี่สิปิดหมดเลยเพราะว่ามันมีช่องออกอยู่นะครับนี่ช่องนี้ออกอยู่ อากาศออกอยู่นะครับ วันนี้สิปิดไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืม ถ้าถึกใจหรือว่าสงสัยอย่างไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ถามผมได้นะครับ แต่ว่าตู้ตัวนี้ก็ ทดลองไปนำกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องหนุ่มมาร์ค Channel นะครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาไข่มาใส่ตู้ฟักนะครับ ก็ไว้พ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชม